ดูแปลกๆแล้วก็ ผมก็จะใส่ตาม
ผมพบกับ RPF1 ครับผม RPF1 กับยาง Hero R ตอง1ครับสเปค 19555 R15 กับ HONDA JAZZ GK ครับเดี๋ยวจะลองยกรถลงนะครับ สักครู่นะครับ ครับผม เอารถลงแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้วิดีโอครับได้ถ่ายแบบเต็มๆนะครับยาวหน่อยปกติงานยุ่งครับ นะครับ เป็น RPF1 ครับผมกับยางฮีโร่ครับเป็นสี matte black สเปคเป็น ล้อขอบ15ครับกว้าง7นิ้วครับผมออฟอยู่ที่35ตรงนี้ย้อนแสงหน่อยครับ ดูกันให้ทั่วคันเลย ถ่ายวิดีโอด้วย ครับผมมา กันให้ทั่วเลยครับ ค่อยๆเดินนะ นี่คือล้อหลังครับผม จุดแสงหน่อยโอ้โห มันดุมากครับตัวนี้ มันดุจริงๆครับผม ยังชอบเลยครับ อยากจะจัดครับผม สาวก HONDA Jazz นะฮะ ครับผมสอบถามเพิ่มเติมครับผม 0614798290 ครับ ขอบคุณครับ พอแล้ว